เอ้า ครูแตน กินหยังกันน่ะ
มาเด้อ มากินด้วยกันนะน้องอ๊อด
อุ๊ย เกรงใจเลยครูแตน เอา น้ำจิ้มมันบ่เผ็ดหรอ เอ้ย
ก็มันเป็นน้ำจิ้มไม่เผ็ดเนาะ พี่ก็สั่งแบบเด็กน้อยเนาะ น้องอ๊อดก็มากินเอากินเอาของพี่
ครูแตนก็มีน้ำใจแล้วนี่
โอ้ย พี่ก็ชวนตามมารยาทนั่นแหละน้องอ๊อด
โอ้ ครูแตน เออ ตามมารยาทอีหยังวะนี่ ก็หิวคือกันแหม โอ้ย บ่กินก็ได้ดอก ฮือ
ดีดีดี ไม่กินก็ดี แล้วที่กินไปสองสามไม้ พี่แตนจะหารครึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่ลงบัญชีไว้ ลูกชิ้นพี่ เอามาคืนด้วย
โอ้ย คืนก็ได้ดอก คืนก็ได้ดอก
โอ้ย
เนี่ย เอา
นั่งกินคนเดียวไม่ชวนพี่จักนิดเลยเนาะ เวลาของพี่นี่ไม่ปลาเลาะพี่กิน เวลาตัวเองมีกินนี่เฉยตุ๋ยเลยเนาะ
เอา เอา โอ้ เฮ็ดหยังกันน่ะ หิวติ หิวบ่ โอ้ บอกนำ บ่บอกนำเนาะ หิวติ ก็บ่เอิ้นแน่
น้องอ๊อดซื้ออันนี้มายังไม่เผื่อพี่สักนิดเลย แล้วพี่จะเรียกกินทำไม ตาย
รู้สึกเหนื่อยเครียดเนาะ ก็บ่ฝากซื้อ แซ่บคัก
น้องอ๊อด
เอาคุณแตน อุ้ย เผ็ด
เอ้า มันเผ็ดนี่น้อง
โอ้ย แสบท้อง
อุ้ย พี่ก็บอกหลายทีแล้วว่ากินน่ะ อย่าให้กินเผ็ดหลาย อุ้ย มันก็แสบท้องไส้ทะลุทะลวง
แม่ หมด คุณแตนกินด้วยกันดิ
ตาย พี่ไม่กล้ากินดอก พี่กลัวไส้ทะลุทะลวง แล้วไม่มีอันไม่เผ็ดเลยเนี่ย
เฮ้ย ซื้อมาถุงเดียวเผ็ด อันนี้เผ็ดโซตายเลยอะ โอ้ แสบท้อง คุณแตนกินน้ำกัน กินน้ำกันอันนี้
พี่ก็หิวอยู่ แต่ว่าพี่กินไม่ได้
โอ้ย เผ็ด
ดูแลสุขภาพเบิ่งปลาไหล กินเผ็ดมากหลาย
โอ้ย เผ็ด
ไปเลย เผ็ด พี่ไม่กินด้วยดอก
โอ้ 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 จักเผ็ดอยู่ไส้ นี่มันต้องใส่สุดนี่ ว้าย
น้องอ๊อด น้องอ๊อด โอ้ย มันจะติดคอตาย น้องอ๊อด อย่ามาทำเบ้อทำคักหลาย ตาย พี่ไม่แย่งกินดอก พี่ได้กินแล้ว เขาแจกทุกคน อันนี้นะ ตาย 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 กว่าที่เขาจะแย่งกิน ติดคอตายจะหัวเราะสมน้ำหน้าเด้อ คักโพด หวงก็หวงคัก เฮ้ย ขี้หวงใหญ่ ขี้หวงใหญ่
ไว้ใจบ่ได้